สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการเปิดกาชาตู้ใหม่นะครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับตู้ใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับว่ามีตัวไหนควรเปิดแล้วก็ตัวพวกนี้เนี่ยมันใช้ลงอะไรเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็คือตู้นี้เนี่ย เป็นตู้ที่เอาไว้แบบว่าผ่านตัวออฟเรานั่นเองนะครับก่อนที่ตู้แบบสิ้นเดือนจะมาหรือตู้แยกที่ ตัวจูกรัมหรือตัวฮัชวานเนี่ยจะมาเนาะก็เป็นหนึ่งตู้เป็นหนึ่งตู้ที่เอาไว้ผ่านออฟเราเนาะก็ถ้าเกิดเล่นไปตอน late game แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดตู้นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ skill ของแต่ละตัวแล้วก็ทางด้านของตัวความสามารถแต่ละตัวกันเลยนะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือทางด้านของตัวโทคินาดะนั่นเองนะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวไฮไลท์ของตู้นั่นเองนะก็หลายๆคนพูดถึงกันเยอะนะครับก็ตัวนี้เนี่ยมีทางด้านของตัวการโจมตีปกติที่แรงมี skill ที่แรงแล้วก็ เป็นการโจมตีระยะไกลด้วยแถมอีกอย่างตัวนี้อยู่ในทางด้านของตัวสายสีม่วงหรือเป็นสายเลือดนั่นเองนะดังนั้น ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่มีการต้านเหน็บชาแล้วก็มีการเพิ่มฮิตโจมตีมีการยืดระยะเวลาท่าเสริมพลังกับทางด้านของตัวหลบหลีกหรือก้าวพริบตาอีกหนึ่งครั้งกับตัวยกเลิกการ์ดของศัตรูนะครับก็ เป็นตัวที่ใช้ลง PVE ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสายลงดันพวกน้ำหอมพวกทางด้านของตัว raid ต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ในการลง raid พวก raid สีเหลืองได้ก็คือตัวสีม่วงเนี่ยมันจะไปลงใน raid สีเหลืองใช่ไหมหรือว่าลงน้ำหอมสีเหลืองนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถกดฟาร์ม auto ได้นั่นเองนะครับแต่ ก็ตัวนี้เนี่ยจำเป็นสำหรับคนที่ยังไม่มีจำพวกของ ตัว โทชิม่วงหรือตัวกิมจอม่วงนะครับก็คือถ้าเกิดใครมีแล้วสามารถใช้2ตัวนี้เนี่ยกวาดล้างหรือว่าแบบกด auto ในการเล่นของจำพวกน้ำหอมได้หรือว่าแบบพอเล่นมือแล้วมันพอเล่นไหวเนี่ยก็สามารถเล่นแทนได้นะคือตัวนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดที่ต้องเอามาแทน 100% เนาะก็จะเป็นตัว สายฟาร์มที่ดีกว่า2ตัวนั้นมาอีกนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นสายโจมตีระยะไกลเนาะก็เดี๋ยวผมเปิดตัวโทชิม่วงกับตัวที่เป็น กิมจอม่วงให้ดูนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้เลยนี่กิมจอม่วงกับโทชิม่วงนะครับก็ จะอันดับติดกับผมเลยเนี่ยก็หาง่ายๆเนาะก็2ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคนมีแล้วแล้วก็มันเล่นสามารถฟาร์มได้แล้วเนี่ยก็สามารถใช้แทนกันได้เนาะ สำหรับตัวโทคินาดะก็ผมยังไม่มีตัวสีม่วงที่ใช้ฟาร์มดีๆนะครับผมก็จะเปิด5แพ็คเนาะส่วนตัวต่อมาก็คือตัวฮาริเบลนะครับฮาริเบลเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีอิชิดะเขียวเนี่ยก็สามารถใช้ฮาริเบลได้เพราะว่าถ้าเกิดดู3 skill แรกไอ้3ตัว passive แรกของมันดีๆเนี่ยมีการเพิ่ม skill 40% มีการเพิ่มการโจมตีปกติ 40% แล้วก็ถ้าไม่ตายแรงขึ้นอีก 60% นะครับก็เป็นอะไรที่ skill จะแรงขึ้นมากๆนะมีการลด cooldown ให้ตัวเอง12วิมีการต้านแช่แข็ง 100% แล้วก็ เพิ่มขอบเขตการโจมตีแรงอีก 20% ก็คือมีการเพิ่มระยะการโจมตี 20% กับตัวเพิ่มฮิตแล้วก็ยืดเวลาถ้าเสริมพลังกับตัวก้าวพริบตาเพิ่มอีก1ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าไม่มีอิชิดะเขียวใช้ตัวนี้ด้วยก็จะดีมากๆ เพราะว่ามีการเสกโล่ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ ก็จะทำให้ทีมเราแข็งแกร่งมากขึ้นในการลงโหมด PVE หรือพวกดันน้ำหอมเหมือนกับโทคินาดะนั่นเองนะ มาดูกันที่ตัวต่อมาเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ผมมองว่า กลางๆแล้วกันไม่ได้เก่งมากไม่ได้เด่นมากในตู้นี้นะ คือตู้นี้จะไปเด่นที่ตัวฮาริเบลแล้วก็โทคินาดะนะครับ แต่ตัวบารากันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่กลางๆนะครับ คือตัว status ก็กลางๆ ไม่ได้เวอร์วังอลังการ แต่ตัว skill ก็กลางๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเปรียบเทียบ skill กับตัวฮาริเบลเนี่ยต่างกันแน่นอนครับ คือฮาริเบลเนี่ย40 40 แล้วก็ 60 มั้ง ตัว บารากันเนี่ยคือ 20 20 40 นะครับ ก็คือน้อยกว่ากันมาประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีลด cooldown มีการรอดจาก ความเสียเขาเรียกว่าอะไรรอดจาก ความเสียหายถึงตายหรือว่าถ้าเกิดตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะลุกขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะ แล้วก็ ลดระยะเวลาอ่อนแรงลง 100%นะครับ มีการเพิ่มฮิตโจมตี แล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติเนี่ยเพิ่มอีก 5 วิ แล้วก็มีการก้าวพริบตาเพิ่มอีก 1 ครั้งเนาะ ก็คือตัว บารากันเนี่ยเป็นตัวที่เน้นสถานะไม่ได้เน้นตัว damage จ๋าๆเหมือนตัวฮาริเบลหรือว่าเป็นโทคินาดะนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอามาฟาร์มก็อาจจะต้องใส่ item ที่ค่อนข้างมากอีกนิดหน่อย แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โจมตีไกลเนาะก็สามารถใช้ฟาร์มได้นะ ก็เป็นตัวสายสีน้ำเงินนะครับ ก็สามารถใช้ตัวที่เป็นตัวเบียคุยะน้ำเงินแทนได้ไอเบียคุยะลำดาบนั่นแหละเนาะก็สามารถแทนกันได้นะ ส่วนสำหรับคนที่จะเปิดเอาคุ้มเหมือนผมนะครับ ก็เปิดที่ step ที่ 5 พอ เพราะว่า step ที่ 5 เนี่ยมันจะการันตีตัวในตู้ 100%นะครับ ตัว 5 ดาวในตู้ 100%ดังนั้น ก็มาลุ้นกันเลยว่า 9 ประเภทเนี่ยก็จะมีทางด้านของตัวที่เป็นตัวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ มันจะบอกอยู่นะ อันนี้ไม่ได้บอกเหรอ เนี่ยจะเป็น 9 ตัวนี้เนี่ย ก็จะรวมตัวโทคินาดะ ตัวฮาริเบล ตัวบารากัน ตัวอิจิโกะ ตัวเนล ตัวมายุริต่างๆ เอาไว้นะครับ ก็สามารถไปเปิดกันได้ ส่วนโทคินาดะที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวการลิงก์เนาะ การลิงก์ของมันเนี่ย เป็นลิงก์ที่ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือมันลิงก์เนี่ยเพิ่มความเสียหาย 25%เนี่ยเป็นเพิ่มความเสียหายที่มากที่สุดในเกมหรือเปล่านี่แหละ ดังนั้นโทคินาดะถ้าเกิด คนที่ไม่ได้ฟาร์มจริงๆ ก็สามารถเอาไปลิงก์ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเลือกแทนโทชิโร่กับตัวกิมจอเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ มาดูกันเลยว่าแพ็คแรกเราจะเป็นประมาณไหนนะ ผมจะเปิด 5 แพ็คเนาะ เอาแค่การันตีพอนะครับ ไปเลย แพ็คแรกของเราไปแล้ว ผีเสื้อบินฟึบฟึบฟึบแสงเหลือง จบจบ
いつから錯覚していた。
เอาไอเซนมาช่วยเนี่ยงอเอาเรื่องปะล่ะโทคินาดะออกมาจบ
安心なさい。命までは取らないわ。
เนว เอามาลิงก์เอามาลิงก์เอามาลิงก์ได้โอเคเนวเอามาลิงก์ได้นะครับก็ยังโอเคอยู่โอเค <laughs> คืออยากได้โทคินาดะนะได้เบียร์คุยะ
真っ白
โอ้ยจบมาชิโร่คิกเนี่ยมาเลย มาชิโร่
逃げき決殺。
ซุยฟง ชูเฮ เฮ้ยชูเฮเฮ้ยเราสี่ดาวมาเยอะแล้วเนี่ยแต่สี่ดาวเยอะไม่ดีขอ5ดาวได้ไหมอะเฮ้ยสี่ดาวยังมาอีก
アランカルクイーン星
<laughs> เฮ้ยสี่ดาวมากี่ตัวติดแล้วเนี่ย
イールフォルト・グランツだ。
มาเยอะเอาเรื่องนะครับได้ อีฟรอดหรือเปล่ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ
そのために手に入れた力だ。
อ้าว เสียงอิจิโกะใช่เสียงอิจิโกะ แบบเห็นแวบเดียวแล้วเสีย5ดาวแน่นอนแบบแสงอย่างนี้5ดาว อิจิโกะเธอมา อยากได้โทคินาดะทำไมออกตู้นอก rate แบบว่าออกนอก rate มา2ตัวแล้วนะ5ดาวเราเนี่ย แต่รอบนี้ดีนะครับได้โยรุอิจิ
私の下で研究材料として働く気はないかね？
มายุริเหรอ5 ดาวใช่ไหม เฮ้ย5ดาวตก3ว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ย ตัวในตู้ออก3ตัว แต่ไม่ได้ตัวโทคินาดะฮาริเบลบาละกัน อยากได้3ตัวนั้นถ้าเกิด3ตัวนั้นออกในแพ็คเดียวกันอะจบเลยจบเลยไม่มีต่อคือผมเนี่ยถ้าเกิดโทคินาดะมันออกมาก่อนเนี่ยก็คือหยุดเลยนะครับก็คือให้หยุดเลยเอาแค่ตัวเดียวพอตัวเดียวแล้วหยุดเพราะว่า ฮาริเบลเนี่ยเราใช้ตัว ไอ อุดะไออูริวไม่ใช่อุดะสิอูริวแทนได้นะครับก็ ออกมา3ตัวแต่มันไม่ใช่ตัวในตู้จะร้องไห้ไปเปิดต่อ ขอเธอตัวดีๆสักตัว ผีเสื้อ ฟืดฟืดฟืด5ดาวมาอีกรอบโทคินาดะแล้วหยุด
お菓子をくれないと宇宙人にさらわれちゃうわよ。
<sighs> โอริฮิเมะ ใช่ฉันรู้เสียงเธอแล้วก็เธอเป็นตัวในตู้ด้วย <laughs> ได้ตัวในตู้ครบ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 ยกเว้น3 ตัวแรก
アランカルクイーン星
ได้ตัวเดิมนะครับ
イールフォルト・グランツだ。
ได้อิลฟรอสมา ลูเคีย สีดำอีกแล้ว ไฮนิโก
はい。
ตัวรานิคุนะครับ โทเซนตัวมายูริ
神の名にかけて
ในนามของพระเจ้า
フェアな戦いをしようじゃねえか。
ได้ตัวกันไทไบมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวอีกตัวเป็นเลนจินะครับ โทเซน5 ดาว
己の楽に命を懸けぬ人生に何の意味がある。
เฮ้ยได้หรือเปล่าใช่ไหม yes โอ้2แพ็คออกมาเลยโอ้เอาเรื่องปะล่าเอาเรื่องปะล่า <laughs> คือเสียงแบบว่าเสียงตัวร้ายมาอย่างเงี้ยก็คือรู้เลยนะครับว่าเป็นโทคินาดะแน่นอน เพราะว่า ในเนื้อเรื่องเนี่ยทางด้านของตัวโทคินาดะเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวฝั่งไม่ดีหรือฝั่งร้ายนิดหนึ่งเนาะดังนั้นด้วยหน้าตาแล้วน้ำเสียงอย่างนี้เนี่ยถึงจะไม่เคยสร้างอนิเมะหรือเปิดเสียงมาให้เราฟังเลย เราก็สามารถเดาได้นะครับว่าเป็นโทคินาดะนั่นเอง ก็ มาเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะ ดังนั้นสำหรับการเปิดครั้งนี้พอแค่นี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปเปิดได้เมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้น แต่ถ้าเกิดมันไม่ออก มันไม่ออกจริงๆเนี่ยให้เราไปหยุดที่ step ที่ 5 เพราะว่า step ที่ 5 มันจะการันตีตัวในตู้ 9 ตัวเนี่ย มันจะได้ 1 ตัวในนั้นแน่นอนก็คือ เดี๋ยวผมขอไปดูนิดหนึ่งนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ก็คือน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่น่าจะเป็นตัวนี้นะ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ใช่ตัวนี้ 9 ตัวในตู้เนี่ย ดีทุกตัวยกเว้นมายุรินะครับ ดีทุกตัว สามารถลิงก์ได้ทุกตัว สามารถเล่นได้ทุกตัว คือฝั่งฮาโลวีนก็ดีฝั่งตัวโทคินาดะก็ดีตัวฮาริเบลก็ดี แต่ถ้าเกิดได้โทคินาดะมาแล้วให้หยุดเหมือนผมหยุดแล้ว <laughs> คุณล่ะหยุดไหม <laughs> คือผมหยุดแล้วนะครับ ก็คือได้มาแค่1ตัวก็เพียงพอในการเล่นแล้วเนาะก็เอามาไว้ฟาร์มน้ำหอมเฉยๆก็ไม่จำเป็นต้องปลดตัวท่าไม้ตายระดับตันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยรอบนี้เนี่ยดวงดีมากๆเปิดแค่2แพ็คแต่ตัว5ดาวเนี่ย ตกออกมาถึง5ตัวกันเลยทีเดียวก็ได้เป็นตัวอิจิโกะเหลืองตัวมายุริแดงตัวเนลเหลือง แล้วก็ตัว อินุเอะ ฟ้าแล้วก็ตัวโทคินาดะนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดวงดีมากๆ หลังจากที่รอบที่แล้วเราเปิดไปต้อง 4,600 แล้วเราเกลือนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวโทคินาดะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถไปฟาร์มน้ำหอมได้อย่างสบายแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวโทชิโร่ม่วงหรือว่ากิมจอม่วงตอนนี้ผมก็เล่นสบายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดวงดีจริงๆนะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ ดวงดีอย่างนี้อยากให้เกิดบ่อยๆจังเลยนะ <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย